เดี๋ยวผมจะไปงานเปิดตัว Hollyland Lark Max นะฮะ ไหน Lark Max ไปทางไหนเนี่ย โอเค นี่ฮะ งานเปิดตัว เอาจริงๆคือหาไม่เจอ ใช่เขาอยู่ชั้นนี้แหละ ใช่แหละ เอาคนอยู่ตรงนั้นเพียบเลย นั่นแหละ เราตากล้องอินฟลูเอนเซอร์ อยู่ข้างหน้าเราสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันเริ่มงานแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคครับ เฮ้ย สิ่งนี้
งานใกล้เริ่มแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วต้องทำไงอ่ะ ต้องลงทะเบียนหรือต้องกิน
ลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปได้แล้ว
กินอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวค่อยออกมากินได้ไหมไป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 ลงทะเบียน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 
โอ้ย รู้แล้วเว้ย ไหนอะลงทะเบียนตรงนี้ป่ะครับ สวัสดีครับ ลงทะเบียนใช่ไหมฮะ สวัสดีครับ กระเป๋าโทสนี่มาขอบคุณครับป๋าสวัสดีครับอู้เชี่ยไม่ตำตา อ้าว กูกำลัง test Dynamic Active อยู่
ครับ อ๋อพี่เพิ่งใช้เหรอ
สวัสดีครับ ผมไม้จากอาซาฮี Channel ครับ
Dynamic Active เหรอไหน crop ไปเหลือเท่าไหร่นะเหลือเลนส์
กันเลน 14
kit หรือยัง
หุ้ย สบายนี่เลน14 เท่ากับ 16 เท่ากับ
อ๋อเหลือ 24 แล้วยัง
16 ค่ะ
16เหรอ
เท่ากับ 16 ค่ะ test มาแล้วค่ะ
พี่รู้ได้ไงว่ามันเหลือระยะเท่าไหร่ฮะ
กูเปิดดูดิ อย่างโง่ดิ
ไม่มันเยอะกว่านั้น
พี่ชิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเกม
สวัสดีครับพี่ชิมครับ
ครับ สวัสดีครับ
กล้องสวยนะครับ
First person ฮะ
อ๋อ
มุมมอง First person ฮะ
First person เนี่ยอะไรซูมก็ไม่ได้
เอ้า ซูมไหมอ่ะ
ซูมเพื่อที่เราจะได้ไม่เห็นส่วนซ้ายส่วนขวาไง
นี่คือกล้องที่เขาบอกว่าคลิปจับดีขึ้นหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ อันนี้ E1
ไม่อะไรมันสูงอย่างนี้เนี่ยฮะ
E1
อันโถ
มา test Dynamic Active คุณ เพราะว่าคลิปจับดีขึ้นมันไม่มี Dynamic Active
อ๋อ
อ๋อ
โอเคอ่ะเรียนเชิญข้างในก่อนครับเดี๋ยวพิธีการใกล้เริ่มนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เหรอ จะไม่เรียนเชิญให้กินหน่อยปกตินะ
กินก่อนก็ได้ถือแล้วไปนั่งกินข้างในก็ได้
จริงป่ะ
ได้
อันนี้นะฮะ น่าจะ work โอ้นี่คือโค้ชอยากกับพีโฟโต้
สวัสดีครับ
ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าอะไรออกเมื่อไหร่ A7C 2ยังไง ถามคนนี้ฮะ
ไม่รู้เลยเลยครับ
เขามาจากอนาคตเพื่อผม
ไม่รู้อะไรเลยครับ
โอ้
ไปครับเข้ามานะครับ
เข้างานฮะเข้างาน
ผมจะไม่หัวเราะคุณเขา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ สวัสดีครับ เพิ่งมาครับ สวัสดีครับ คุณควรจะไปสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กระเป๋าเปิด
ลืมปิด ปิดให้หน่อย
พี่ชิมครับขอใบใหญ่ใบหนึ่ง
ใบใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
ไอใบที่มันใส่
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพี่ทำไมหน้าตาแปลกๆอ่ะ
เหรอ เฮ้ยอย่าไปสนใจมัน สวัสดีครับ แล้วขออนุญาตมา
ซีดู
จริงปะเนี่ยไม่ใช่กระเป๋าเนี่ยหน้าตาแปลก
ไม่แปลกหรอก คุณคิดไปเอง
บอกยี่ห้ออะไร
ลกๆมันไม่ใช่ตรงนี้
เฮ้ยมันทรงนี้แหละคุณคิดไปเอง
ไม่ใช่ตรงนี้
ทรงนี้
อันนี้
ตรงนี้ ตรงนี้เว้ย คุณอย่าไปคิดมากมันทรงนี้แหละ
ขอดูกระเป๋าดิเอากระเป๋ามาดิเอากระเป๋ามาดิ
เดี๋ยว
หนูติดปัญหาการพับเปิดพับเปิดของมันมาก เฮ้ยเนี่ยอัดเลย
อย่าไปคิดมากรุ่นเก่า
น่าจะกันน้ำเลย
เฮ้ยไม่
หอยใหญ่เลยเพจ
โอเคทุกคนไปดูอย่างอื่นกันดีกว่าครับ
ครับ
อ้วน อ้วน มึงทำอะไรอ้วน ทำอะไรหน้ามึงแดงอยู่อะ หน้ามึงแดงอยู่แดกอุเมชูเข้าไปอีกแล้วอะ
เราถ่ายตอนปฏิบัติหน้าที่
ทำอะไรมึงทำอะไรทำอะไร
เราทำให้ จอทุกตัวมันทำงานได้ปกติ
อ๋อแล้วนี่มันปกติไหม
นี่มาคนเดียว
มาคนเดียวดิ
คุณก้าว
พี่ก้าวพาพ่อไปหาหมอ
record ตลอดเวลา
เอา first person ไอ้เหี้ย มึงรู้ได้ไงกูกด record กูอาจจะไม่กดก็ได้ อุ้ย <laughs> มาดูกันนะครับว่าชายคนนี้จะทำอะไรนะฮะอ้าวเปิดติดแล้ว
นี่คือ digital signage นะครับของทาง SCM นะครับถ้าใครสนใจนะครับมาติดต่อทาง SCM ได้นะครับ จอดิจิตอลอัจฉริยะนะครับ ที่เราสามารถเอารูปภาพ เอาวิดีโอคลิปใส่ไปได้จนถึงสามารถทำระบบ interactive นะเอาเว็บไซต์ เอาอะไรใส่ลงไป ลดนะครับ ปริมาณคนทำงานลง เวลาลูกค้าที่สนใจในข้อมูลสินค้า
สรุปว่ามึงลาออกได้แล้วดิ
เฮ้ย
เอ้าก็มีไอ้นี่มาแทนแล้วอะ
จะให้ info เบื้องต้น
อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้นะครับถ้าหากว่าใครถ่ายเซลฟี่นะครับร่วมกับจอ digital signage นี้นะฮะที่มีแคมเปญนะครับ We Connect ของ Hollyland Brand Day นะครับจะได้โอกาสนะครับลุ้นรับสิทธิ์ในการไปเที่ยวประเทศจีนนะครับ 3 วัน 2 คืนนะฮะมูลค่ารางวัลรวมแล้วกว่า 100,000 USD นะครับ
มาเซลฟี่กัน มาเซลฟี่ อย่างนี้ป่ะนี่คือเซลฟี่ป่ะ
เซลฟี่
เซลฟี่แล้วนะ
แล้วมึงเห็นข้างหลังไหม
ไหน
มันต้องเห็นข้างหลัง
เอ้าก็บอกเซลฟี่ได้ป่ะงี้ถือว่าได้ป่ะ
ได้
ได้นะ โอเคเซลฟี่แล้วผมก็ลุ้นรับได้แล้วดิใส่ชื่อผมไปด้วยนะ ไป
ถ่ายรูป
ทำงานไปทำงานบ้าง
นี่ทำงานอยู่
ไม่ได้ทำงานเลยมึงกำลังขายของ สวัสดีครับ
เล่นอะไรอ่ะ
อันนี้คือเลนส์ FE 14 f 1.8 G M
วันนี้มาทดสอบอะไรพี่
ทดสอบการสั่น Dynamic Active ของ ZV-E1
สุดยอดครับ
ฮะ
นี่ผมอยากอวดตัวนี้มากเลยพี่ได้ลองยัง
ยังเลย พี่ยังไม่ได้ลองใช้ Tamron เลยเพราะว่าพี่ถือคติว่าเลนส์โซนี่ใช้กับ body โซนี่ดีที่สุด
จริง
Is only for film and the cinema market. Hollyland is the number one company.
ช่วงนี้
โอเคเราอยู่กับ ไบค์จากอาซาฮี Channel นะฮะ
เอาจริงนะ ตอนนี้เขาขึ้นเวทีบรรยายอยู่
Then the compatibility. This is something that I want to share with everybody,
เป็นเรื่องที่อะไรที่ เสียมารยาทมากที่แบบมาคุยกันหลังห้องเสียง
because
ดังตอนนี้นะ
some people use camera, right?
ผม เป็นเด็กหน้าห้องผมไม่ทำแบบนี้
ไม่
So the
ไม่เอา
มึงไม่เห็นมานั่งหน้า
first one, of course,
ไม่เอา
ห้องเลย มึงอยู่หลังห้องสุดๆ
is for its camera.
มึงหลัง กว่าหลังห้องอีก
Actually, it's mainly designed for
มานี่มา
มึงจะขยับเยอะไอสัตว์เขา
camera users.
ไอ้เหี้ย
สังเกตเห็นแล้ว
เขาไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ย
So we use a standard, no longer using the
ผมนึกว่าพี่จะถือ A617 มาแล้ว
6,700 อะไร
3.5 TRS
พี่เพิ่งได้จับ E1 เหรอเนี่ย
to TRRS cable.
นี่ครั้งแรกที่จับ E1 ในประเทศไทย
มึงตัดช่วง ของกูออกนะ
I think people who understand
ผมเล่าให้พี่ฟังคนเดียว
ได้
audio can
อ่ะเดี๋ยวเราเอา ไปลงกันอ่ะ
get this one.
ว่า
So
เล่าไป
ผมงงมากว่างานเนี่ยเขาเชิญ
for this microphone,
ผมมาทำไม
we have analog, but we are not using analog for mobile devices.
คือผมอะ ถ่ายภาพนิ่งลงก็ไม่ได้
That's another reason why
วิดีโอลงก็ไม่ได้
we can guarantee better audio quality.
แล้วผมโดนมัดคออยู่
จากแบรนด์อะไร
So it's actually digital audio. We use USB-C
จากแบรนด์ไมค์อันดับหนึ่ง
to Lightning and USB-C to USB-C.
อ๋อ โหลด
So we are using digital audio
อ๋อ Saramonic นะ
มึงนี่เหี้ยเหมือนกันนะ
instead of analog audio, while
โอ เค เขาเอามึงมาทำไมรู้ไหม
ผมก็เลยงงอยู่
okay?
บอกให้เขาต้องการคนให้มันแน่นๆ
And then for computer, this is another
ต้องการคนที่มีขนาดเท่ากับคนสองคน
feature, small feature that we
มันจะได้ดูพื้นที่เต็มๆแต่ตอนนี้ก็เต็มอยู่แล้วนะออกไปช้อปปิ้งอาหารดีไหม
launched by the receiver
ผมอยากได้ไมค์ตัวเนี้ย
to the computer.
ECM E1M อ่ะ
So you no longer need an audio,
มันมี M1 ของ Sony จะออกมา
ผมเห็นแล้วไมค์เหี้ยอะไร
but with our previous
ยิ่งทำยิ่งสั้นลงไป เรื่อย
เอ้าก็เหมาะแล้ว
microphones, I think with other microphones,
ไง
ๆกูไม่ต้องการให้มึงสั้นลง
okay?
ไอ้ขนาดเดิมกูรับได้แล้วแต่กูต้องการให้มึงเตี้ย
Yes, so that's the difference.
ลง
It's the same with our Lark
เตี้ยลง
ใช่กูอยากให้มึงเตี้ยลงเพราะกูจะได้ใส่กระเป๋าได้
M1 and Lark 150.
นี่
This one is
พอมันสูงปุ๊บกูใส่กระเป๋าไม่ได้
in range.
แต่เตี้ยลงได้ก็ ดีนะ
It's kind of funny because actually I
กูอยากได้เตี้ยลง
มันก็ไม่เลวนะ
was helping them to
แต่ไม่ใช่กูหมายถึง ไอ้ไมค์ที่เขาพูดอยู่บนเวทีนี้
shoot some tests.
อ๋อ
We have a lot of content creators here.
ลากแม็ก น่าใช้มากเห็น
ลากแม็ก
ครั้งแรกว้าวมาก
Who actually use 250 meters
แล้วเห็นครั้งที่สอง
เห็นครั้งที่สองผมก็
range?
สงสัยว่า
Does anybody here use about 200 meters range?
กูจะเอาสาย 3.5 มิลเนี่ยไปไว้ตรงไหน
ก็ไปข้างๆไง
ข้างๆเหี้ยอะไรล่ะ
Anybody?
ทำไมอ่ะ
ก็กล่อง
Except testing. I mean, testing you probably can go.
เคสชาร์จ มันไม่มีให้ใส่สาย
ไม่ใช่ มันมีกล่องใหญ่อยู่เป็น
What about 100?
ไม่เอาไม่พกกล่องใหญ่
กล่องรูดซิป
Still no?
พกเขาพกกันทั้ง
ไม่พก มัน
What about 50
นั้นมันมีสาย
เพิ่มขั้นตอนประมาณ4ขั้นตอนกูจะเอาไมค์ออกมา
meters? Also no, right?
เจอเขา มีกล่องดีๆกันกระแทกอยู่
So I think for microphone,
ผมอยาก ได้
it's better you provide it, right?
ที่มันใส่เข้าไปเลย
So
สูงกว่านี้สักนิด ก็ได้
this one, we
ไม่
เมื่อกี้ผม
provide
ได้
เปิดแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
250 meters, but
เปิดแล้ว
มันไม่คอม แพค
it's line of sight.
สูงกว่านี้
มันเป็น
This is why
แบบสัก
เส้น
we put a note here.
ประมาณแบบ
It's line of sight,
เซนเดียว เท่านั้น
ๆอ๋อกูรู้แล้วมึงเอาเทปกาวแปะไว้บน
the obstruction. So if I turn around,
ฝาดิ
ใช่
เอาปะ
that's not
ใช่
มึงก็พกเทปกาวไป
already. So that's why it's better that
ของ DJI กูก็ทำแบบนั้น
นั่นสิไอ้ เหี้ย
to shoot like a closer.
วิถีหวานนอน
I think that for the data,
ไม่ทำออกมา
ใช่
if it's not line of sight, I think I will invite.
ไปไหนเนี่ย ไปดูคุณเห็ดบอกให้ไปดูอะไรตรงนู้นน่ะไอ้ห้องเฮิงอะไรของเขาอะ
It's going to be very And then we have some other small
มึงเดิน
touches like
เร็วๆ
magnetic design. So basically, it's easier for you to wear anywhere or however you want. And also, this is actually one of my favorite.
ไปห้อง นู้นไปห้องนู้นไปห้องนู้น
We added the almond.
ไปห้องนู้น
So basically, it gives you a
ไม่อยู่นี่มึง
เขาให้ไปดูห้อง
screen on the receiver, and you can have a lot of data
สวัสดีครับอาจารย์ สบายดี สบายดีครับไหนเล่าให้ฟังสิมันไม่มันมีอะไรพิเศษ
shown here. This is the build quality. I think we would
มั้ง
เอาจริงๆนะแบงค์มองว่ามัน
really like to invite you to just try it out, to
พิเศษอยู่ 3 เรื่องหลักๆเลย เรื่องแรกเลยคือ
นั่นคือ
feel it, and see
ราคามันถูกกว่าคู่แข่ง
ราคาเท่าไหร่วะ
how you like it.
11K 11,000เว้ยแต่จริงๆอ่ะ
We do have two different package options.
มัน ถูกกว่าแบรนด์คู่แข่งเว้ยไม่
กูจะรู้ได้ไงว่าแบตมันเหลือเท่าไหร่มันไม่มี status ที่อะไรบอกเลยเนี่ย
ปิดตาปิด
มีมึงอย่างโง่ดูที่
แล้วดูทำเหี้ย
ไม่มี
ตัวนี้
อะไรตรงนั้นเล่า
ไม่มี
เปิดยังไง
This, I would say, is the transmitter and the charging
เปิด โอ้ยพวกมึงสมองมึง
กดดิกด
case,
มีบ้างไหมเนี่ย
and the others were
กด ไอ้เกียปุ่มเนี่ย
ไอ้เจี๊ยบมึงอย่างโง่มันมีเบอร์
just a small accessories.
กูนึกว่า touch
And the
มันมีปุ่มสัตว์เอ้ย
screen มึงจะทำทรงกลมมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
dual kit comes with 11,000, and then
ไม่ติดไอ้ติดแล้ว
เฮ้ยติดแล้ว
โอ้จออย่างสวย
small kit comes with the 7,400.
อ๋อแปลว่าเราอาจจะผิด ไปถ้าเราออกมาจากกล่องมันอาจ
The Lark
จะเปิดเองไง
series, the Lark family, with
ใช่แต่เราเอาออกมาปิด
อ๋ อ Saramonic เปิด เองได้เลยนะครับ
C1 and
ไม่ใช่
อันนี้เปิดเองนี่เปิดเองเหมือน
แปลออกเนี่ย
แบ็ค
กันมึงใจเย็นมึงใจเย็น
ก็เปิดเองไว้ประเด็น
And the gray ones means advanced
มึงอะไรก็ Saramonic ไม่อะไรปะเนี่ย
โอ้ดูดีว่ะ
features for specific
เอ้แบตเหลือเท่าไหร่อ่ะ
Quality
And that's why
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
นี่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 ดูนี่ดูนี่ดูนี่
call this
ใช่
นี่ดูนี่ดูนี่
flagship product.
คนติดไม่รู้ ไง
You can
คนติดต้องรู้เหรอ
คนติดอยาก
รู้ทำนี้เออใช่
รู้ทำไมอ่ะคนติดจะรู้ทำไม อ่ะ
And in the end, I also want
มันต้องคน ถ่ายด้วยเหรอ
คนติดไม่
to
อันนี้นี่นี่นี่
สบายใจ
briefly talk
ดูแบบ
พี่ฉิมจับ
about the goal
material ยัง
for our marketing team.
โอ้โห material ดี
So we want to reach
กับ
material
100
แบรนด์สีขาวอะ
ดี
million users worldwide.
น้องรู้สึกว่าตัวเนี้ย material ดีกว่า
And
material ดี
ใช่
material ดี
I actually have a
แต่ว่ามันจะออกไปทางเหล็กๆนะทุกคนถ้าคนแบบ
เออ
ชอบแบบความพลาสติกความ
few data
เอ๊ะ
mushy หน่อย อันตัวนี้จะไม่ได้
that I want to share.
พี่ว่าอันเนี้ยจับ
So
อัน
เอ๊ะ
แล้วสัมผัสดี
นี้จะออกร็อก
เอ๊ะกูเพิ่ม volume ยังไง
our
กดเพิ่ม volume ตรงไหน
marketing phase is
มันอาจจะ
เอา
6
ทำได้ก็ได้พี่
หัวมาเลย
months. So 6 months
มันอาจจะทำได้ก็ได้นะแต่เรายัง
มึงอย่างโง่
เอ๊ะ volume อยู่ตรงไหน
มึงอย่างโง่กดตรงนี้ค่
We
อ้าวจอไม่ทัดเหรอ
ะ กดอย่างนี้ทัดต้องกดงี้กดนี้ก่อน
that we have for our marketing team to focus on promote the product.
กดนี้ก่อน แล้วหมุนหมุน หมุนหมุนเสร็จ แล้วไปหา
And this is the goal for
อ๋อ
ไม่ทำงี้ทำงี้เดี๋ยว
us for until the end of the year.
back ก่อน back
So
home
เฮ้ยจอผมแบ็คเหรอ
อ๋อนี่ปุ่ม back เหรอ
ปุ่ม back ปุ่ม back
actually, the product was launched in
ปุ่ม home ปุ่ม home ทำงี้วิธีเพิ่ม volume หมุนทีหนึ่งปุ๊บมัน
to June 28th.
จะเข้า quick menu
And for the first week,
พี่ถือกล่อง
อ๋อ
แล้วก็มี left กับ right
tie-in กล่องไป
we reached
มี left กับ right
อย่าให้เห็นหน้านะเดี๋ยวรู้ว่าใคร
360
ไม่มีใครรู้อะไร
million
แม่งเขียนซูมอยู่เนี่ย
exposure
ไม่ใช่มาถึงพี่ไบค์อ่ะ ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่เห็น
worldwide for the PR exposure. And also the media.
เห็นอะไร
แปล ว่าการที่มันไม่
So, but still 100 million will be our
touch screen อ่ะแล้วมันมี เวลหมุนมาได้ด้วยเหรอ
ทัดได้ นี่เนี่ยดู
target. And also we work with
สมมุติกดเมนูเข้าไปใช่ไหมแล้วเราหมุนเลือกไปใช่ไหมสมมติว่าเลือก
top influencers globally. I think probably
For speaker
ไปที่ EQ
some of you probably
EQ
จิ้มไปที่ EQ ได้เลยจะ เอา low cut หรือ
notice the
เอาแบบนี้
people out here.
เอ้ย
จิ้มได้
touch ก็ได้ปุ่มก็มี
ทัดก็ได้ผมว่ามี
So for the launch,
ดีจะตาย
ว้าว
we had
อุ้ยปุ่มดูหนึบหนับดีอ่ะ
30 plus
แล้วแสงเนี่ยไปใช้ตอนกลางวันเนี่ย
top influencers globally.
พี่ไปเอามือหมุนปุ่มดูเอามือหมุน
ไม่มีปัญหาเลย
ปุ่ม
What I want to say is I really want to thank
feel ดีด้วย
กึบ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 
everybody present,
ตึ๊บตึ๊บฮะตึ๊บตึ๊บ
like
อ๋อกดได้ด้วยเหรอ
Mr. Bright
กดได้ก็ กดโอเคได้อยู่แล้วไงแ
and the other people,
โอ้เจ๋งว่ะ
ต่ว่า touch ได้ด้วย
Tu Hao, Mr. Tu Hao.
ไม่ไง
Actually, those are the people we invited on
จริงๆ material มันโอเคนะ มัน
material ดี
our
ถือว่าดูดีมากเลยนะ
มาก
last visit
สัมผัสอะ แค่เราสัมผัสเรารู้แล้วคุณภาพสูง
when we were in Thailand. But today, I want to thank everybody
มันไม่ดังแปงๆอ่ะทั้งที่มันเป็นเหล็กนั้นเนี่ย
แล้วก็ไอ้นี่ไอ้เนี่ยไอ้กลมๆเนี่ยแม่เหล็ก
because you are actually the
เนี่ย
แม่เหล็กแม่เหล็ก
users of the products, and you can
เล็ก เบา
นี่คือหน้าตา
tell
charger นะ
us actually more information probably than ourselves, because you are actually the
ซึ่ง 11,000เนี่ย มันได้หมดนี่เลยนะทุกคน
แค่ 11,000นี่คือคุ้มมากเพราะ 2พิธีกรนะเว้ย
user. Need your help to this event is also very important for us.
นี่ 11,000เนี่ยคุณจะได้ 1ตัว 1 ตัวรับ เนาะ1สาย 3.5 แล้ว
And of course, we also collaborate with a lot
ก็
เนี่ย
ตัวส่ง 2ตัว
of
2 พิธีกร
top media platforms like a Newstuber
สาย Type C เส้นหนึ่ง อันนี้ C to Lightning อันนี้
or
C to C
Cinema
เฮ้ยหัวหักด้วยอ่ะ
and DIY
ใช่
ใส่ใจว่ะ
Photography, those are the top ones in the
ดีมากเลยอ่ะ
เนาะ
market.
แล้วที่สำคัญเขาให้กล่องอย่างนี้ด้วยนะ
And
แล้วกูจะใส่
besides that,
ดูซิป
สายเข้าไปในกล่องนี้ยังไงอะ
นี่
ไอ้กูว่าแล้วต้องมีคนพูด
ดูซิปมึงหุบปาก
use different
เรื่องนี้
ใส่สายไม่ได้
campaigns
ปล่อยไอ้ลิงตัวนี้ไป
For instance, we have a sound expert
ไม่กูจะสู้ กับลิงตัวนี้ เอามา
campaign.
เอากล่องนี้ใส่มาไอ้นี้
Basically, we record audio
เจ๊กเจ๊ก เจ๊ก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 
เจี๊ยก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 
with a
เจ๊ก
video
ใส่เข้าไป
เจ๊กเจ๊ก
microphone,
ใส่เข้าไปปิด
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
and then we ask
แล้วมันกี่ชั้นเนี่ย
รูดรูดรูด รูด
guest which one is
กูต้องเพิ่มกี่ขั้นตอน
ซิปกันน้ำด้วยซิป กันน้ำด้วยเห็นไหม
recorded by Lark Max. So something like that also.
กู ต้องเพิ่มกี่ขั้นตอน
ดีใจไหมไอ้ลิงดีใจไหม
And also we have
ถ่ายหน้าไม่ได้ใช้ไม่ได้อย่าถ่ายหน้า
ไม่เดี๋ยวเอาไปโมเสสเบอร์
We give them
ไปแล้วไปนะไอ้ลิงจับลิงไว้ลิงแม่งคุยรู้เรื่อง
สรุปกูไม่ได้สิ่งที่กูทำในตอนแรกเลยคือกูจะถ่ายอัลบั้มรูป
เฮ้ยไอ้ไบ ไปดูห้องอันนี้อาจารย์วัดบอกเจ๋งไอ้ห้องอัดเสียงอะ
ไปตั้งแต่งาน
มึงไปอาจารย์ ครูบาอาจารย์เขาบอกให้ไป
And also we have
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ
These are the some
test กล้อง E1 เพิ่งได้จับครั้งแรกที่เมืองไทยที่ไต้หวันมีสีขาวที่ไทเป101 มันมีสีขาวใช่
Is the date actually
แล้วเขาพี่ก็เลยไปบอกว่าโอ้ที่ไทยไม่มีเขาบอกงั้นคุณก็ซื้อไอ้นี่ไปแทนสีขาว มึงขายกันอย่างนี้เลย
แล้วซื้อไหม
ไม่ซื้อซื้อก็โง่แล้ว
หนึ่งนะคะกับอีกหนึ่ง product ที่น่าสนใจ
อยากได้เล็กกว่านี้
และท่านจะ
สวัสดีครับ
เขานะคะวันนี้แขกพิเศษของเรา
ไปเลย
คุณตั้ม
สวัสดีครับ
สนชาติค่ะนั่นเองจากช่อง Rock Out นั่นเองไปพบกับคุณตั้มนะคะขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีโอตัวนี้
E1 ไม่ใช่6,700มีแต่คนบอก6,700มันเหมือน6,700แต่มันคือ E1
อันนี้คือเปิด Active ใช่ไหม
Dynamic
Dynamic มันจะ crop เข้ามาเท่าไหร่
มัน crop 30%
crop 30%
ใช่
เราก็ต้องใช้ wide แทน
ใช่
crop 30
นี่มีความ smooth สมกับมืออาชีพ นี่เอาอะไรมาเนี่ย
จะเอาอันนี้ S5 Mark II
S5 Mark II
Mark II แล้วก็ตัวนี้เป็น S5 Mark II X
อาวุธทำลายล้างไหนไปดูดิ ที่ใส่ SSD ได้นี่หว่า
ใช่
SSD นี่กิกหนึ่งได้ไหม
ได้1 เท
1 เท
แล้วก็ limit ที่2 เท
นี่ครับทุกคน อันนี้คือตู้ที่คุณเห็ดและอาจารย์วัดบอกว่ามันเป็นตู้เก็บเสียงทำอะไรได้บ้าง
เราไม่ compromise ทั้งภาพและเสียง
นะครับ
equally สำคัญเท่ากัน
มาดูกัน
ผมก็จะมีโอกาสสัมผัส
มาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไง
M1 นะครับเพราะว่าเราถ่าย
จากเสียงแบบดังๆนะ เข้านะ แต่เป็นในสถานการณ์ปกตินะ ผมว่าไอ้ห้องเนี้ย work เลย มีการเสียงสะท้อนฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วตรงนี้เป็นกระจกสองข้างทำให้ได้เสียงที่เป็นธรรมชาตินะ ไม่ใช่ ทึบไปทุกด้าน แล้วความโปร่งถือว่าทำให้รู้สึกสบาย Lark Max ให้ test ด้วยนะครับ มีให้ test ฟังด้วย ให้ฟัง Lark Max ต้องเปิดออกไปนะ มาฟังเสียง นี่คือเสียงที่ จากข้างนอกได้ยินนะ โอเค ประมาณนี้เลย ทุกคนครับ ลองพาแบงค์จาก Zoom Camera มาเล่นในห้องนี้ดูนะฮะ
Red dot design
มาอัดเข้ามา3คนเนี่ย
สามคน
อัด3คน รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกหูอื้อ
หูอื้อเลย
หูอื้อนิดนึง
ใช่
โอ้แต่เสียงข้างนอกหายไปหมดเลยว่ะอ๋อไม่หมด
คือผมอะรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเหมือนสร้างมาเป็น space เอาไว้สำหรับแบบ เหมือนเอาไว้นั่งทำงาน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เงียบๆแบบออฟฟิศที่เป็น hot seat อะ
เออใช่
ก็ได้นะ
เออ
ก็ดีนะ
แบบออฟฟิศที่เป็น hot seat ที่แบบว่าคนอยากได้ privacy จริงๆมานั่งในตู้อย่างเงี้ย
คุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์
มีสมาธิ
เออประชุม
ใช่แบบไม่ต้องคุยโทรศัพท์แล้วไม่ต้องรบกวนคนข้างนอก
เออ
พี่ดาราซื้อให้อันดิ
พี่มองว่ามันเอาไว้อัดเสียงเวลาเราพูดกันเนี่ยสังเกตเสียงไหมว่าเสียงมันจะไม่ทึบแล้วมันก็ไม่สะท้อน
ตอนเนี้ย คอมเมนต์รันแล้วกล้องค่ะกล้องกล้องครับกล้องเสียงกล้อง เออกล้องปะวะ
กล้องไหมกล้องไหมอ่ะ
รู้สึกว่ามันกล้องจากฝั่งเนี้ยแต่ถ้าพูดอัดตรงเนี้ย
โลโล ฮัลโหลเออว่ะใช่
ใช่ไหม
เออ
มัน
แล้วเรา
อ๋ออัน
damp
ก็เอาไมค์วางไว้ตรงนั้นไง
นี้ซับ
มัน damp นิดนึงฝั่งแบบ
ใช่ใช่อ๋อกระจกมันไม่ซับไงตามตรรกะอยู่แล้วนะ
ฝั่งที่เป็นบุ
ใช่แต่ว่าการที่มันซับมากเกินไปอ่ะบางทีมันไม่เป็นธรรมชาติ
เราก็ต้องมีผ้าม่านไง อ่าเออถูกถูกถูก
มันจะมีตรงนี้ด้วยเ
อืม
เคยดูใน TikTok อยู่
พราะงั้น ก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ดีเพราะว่าข้างบนข้างล่างซับตรงนี้ตรงนี้ซับ
ข้างๆไม่ซับเออเออเออ
มีแค่ 2จุดคือกระจกที่ไม่ซับ
แต่เขาอ่ะจะปล่อยแบบจะมีปล่อยช่องให้เสียงเข้ามาได้เพื่อความปลอดภัย
พี่โน้ตเข้ามาไหม
นี่พี่ว่ามีไอ้นี่ไว้ นี่
อ๋อ
ใช่เป็นไมค์ wireless ชนิดหนึ่ง
เอาไว้ทุบเอาไว้ทุบเอาไว้ทุบ
อืม
โอ้เชี่ย
ไอ้แบงค์
มันได้เท่านี้
เอาไว้ทุบกระจก
เฮ
หนึ่งฮัลโห้ลครับสวัสดีครับมีใครอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ยฮัลโหล
ย อ่าเป็นไมค์ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกครับอย่างเงี้ย
อันนั้นแหละครับถูกแล้วครับ
อ่า เขาตอบกลับมาแล้วสี่ห้าหกจิ้งจก
ใช้ถูกแล้ว ลองเอาไปทุบหัวอาซาฮีไหม
ยา
เข้าแน่ๆ
อ๋อถ้าหัวซาฮียังโอเคแต่ถ้ากระจกจะไม่เอาอะ
อ๋อโอเคโอเคหัวอาซาฮียังโอเคเหรอ
ใช่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าข้างนอกได้ยินเราแค่ไหนเดี๋ยวพวกพี่คุยกันสองคนได้ไหมผมออกไปข้างนอก
ไม่มึงอะตะโกนมึงตะโกนดูกลัว
ไม่เอาไม่เอากู
ไม่
ไหมครับมึงตะโกนไม่เป็นไรไม่มี
อายคน อาย
ถามว่าอย่างเงี้ยพี่เอากล้องออกไปใช่ไหมเอาไมค์จ่อไว้แล้วเราสองคนอะตะโกนแข่งกัน
ใครรู้หรอก ลองดูลองดู
ไม่เอาถ้าสมมติมันไม่เก็บ
กูเสียสละเองกูเสียสละออกเอง
นี่ไงไอ้คนเสียตลาดเนี่ยปลอด
กูเสียสละออกเองพวกคุณตะโกนเนี่ยไป ลอง
Hey everybody,
พูดอะไร
เดี๋ยวแบงค์จะทำอย่างนี้นะขั้นเนี้ยคือขั้นคุยกันปกติคือน้ำเสียงปกติอันนี้คือตะโกน
อ่ะโอเค
โอเค
อันนี้คือยิ่งโคตรตะโกนเห็นปะ
โอเคโอเค
Creator. And our goal, actually, Hollyland goal, our mission is to make filmmaking infinitely easy. So you can see from our wireless solution and our wireless family here,
นิดนิดนิดได้ยิน ได้ยิน
all our products are related to filmmaking or video production.
ได้ยิน ได้ยิน ได้ยินนิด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 ไม่รู้เรื่อง
So
นิดเดียวไม่รู้เรื่องไม่รู้
we have two different types of work.
เรื่อง
One is individual content creation, and the other is on the synergy, on the why we want to introduce our solution, right?
ตะโกนตะโกน
It's about efficiency and teamwork. In just a minute.
นิดเดียว
So for individual creation, I think we're at the live
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
ก็มาคุยกันไหม
ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
vlogging,
ฮะ
ทำอะไรกัน
right?
รีวิวห้องนี้อยู่
ไป
So as a
คุณมิกคุณเข้าไปคุณ
creator,
เข้าไป
how do you choose?
ไหนไปตะโกนให้ดีนี่
Like, what kind of gear you want to use for your, what kind of devices you want to use, you want to
อันนี้ นี่นะครับ เจ้าของ ATM มาตะโกน เองคงไม่มีใคร ด่า
ถ่ายอินให้
choose,
อ่า
like for your production, right?
ขังละ ขังไปละ
So you have different gear to choose.
3 คน
Like you can choose a mobile phone, Or for a little bit higher end,
ไม่ได้ยิน
you want to choose a camera, or some people probably use like sports cameras, right? Like GoPro is the
เอาดิ
professional content or just for fun,
ตะโกน
right? Or what kind of scenarios you want to shoot, whether
โอเคโอเคโอเค
live streaming, right? Or for commercial,
เฮ้ยเบามากว่ะ
like
แล้วพี่ได้ยินพี่ได้ยินเหรอ
ได้ยินได้ยินอะไรก็ไม่รู้มันไม่รู้ว่าพูดว่าอะไรไง
จริงเหรอ
ลองมาฟัง
ว่าด้านหลังพี่เขาพร้อมอธิบายแล้ว
Probably some you would say
ตัวเก็บเสียงกันเสียงเข้ากับเก็บเสียงด้วยใช่ไหม
ครับก็คือสร้าง privacy ให้กับคนที่ใช้งานจากสภาพแวดล้อมภายนอกเนี้ยครับ
คิดว่าคนที่ต้องการคือคนที่ต้องการอัดเสียงแบบ
เออพี่ก็คิดว่าต้องการอัดเสียง
ใช่ไหมหมายถึงว่าผมกำลังคิดอยู่ว่ามันใช้ในฟังก์ชันไหนบ้าง
ที่ออกแบบครับจะเป็นตัวของเป็นห้องทำงานห้องประชุม อย่าง co-working space ก็ใช้ตัวนี้ครับเป็นห้องในการคุยพูดคุยการทำงานการประชุมได้
ก็แปลว่าเขามีสองแบบก็คือเหมือนกับว่าเป็นคนที่ต้องการประชุมแบบไม่ให้กับอีกแบบหนึงคือ แล้วถ้าเป็นพวกงานที่แบบเขา
พี่ว่างานอัดเสียงน่าจะได้นะ เพราะมันดูเป็นธรรมชาตินะ
เออ
จากคุณกิตโทนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช้ตัวนี้เลย
ใช้ตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ
That's why we want to
ใช้ตัวนี้เลย
กิตโทนใช้อันนี้แล้วฉีดไอเลิฟอ่ะใช้อะไร
ยังไม่มีตังค์ซื้อ มันกี่บาทครับมันเนี่ย
ถ้าเป็นตัวไซส์นี้จะมาพร้อมที่เห็นเลยครับยกเว้นของนี่เนาะก็ประมาณ200,000กลางๆมา200,000กลางๆก็คือมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์พร้อมระบบไฟระบบระบายอากาศครับจะ
เท่าไหร่นะ 200,000กลาง
flow ก็คือดูดอากาศจากด้านนอกลงมาแล้วก็
That's why we also call it monitoring
แล้วก็
on the go because it's convenient.
ตัว panel ครับมันจะมีช่องตรงกลาง
features
เขาก็จะส่ง
of a monitor
แรงลมขึ้นมาแล้วก็ออกด้านข้างบนเพราะว่ายืดระยะการเดินทางให้กับลม จะได้ไม่มีเสียงรบกวนภายในห้อง
อ๋อจะไม่ต้องมีเสียงเหมือนเปิดแอร์ไว้ไง
So it can either be a
เฮ้ยก็ดีดิ ไม่มีเสียงรบกวนตอนอัดเสียงด้วย
ใช่ ก็เขาเลยบอกว่ามันใช้ในงานเสียงได้
นี่คือถ้าสนใจสแกน QR code มีโบรชัวร์อะไรครบอยู่ในนั้น
เราจะไปดู soft drink ของที่นี่นะฮะสวัสดีครับ
ตั้งแต่งาน
drink อ่อนๆ drink อ่อนๆ
จะมี4เมนู
สี่เมนู Tinder คืออะไรอ่ะ
มีแบบไม่มีแอลกอฮอล์ไหมครับ
เรื่องโกหรือเปล่า
เอาอะไรดีอะลูกพี่
ฮะบิงแบบไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ
มีครับ
พี่เอา Blue Sky แล้วกัน Blue Sky
นี่วันนี้เห็นไม่ติดไมค์นะเห็นกล่าวว่าเห็นจะไปพากย์เสียงทุกคนเอาทีหลัง
จริงป่ะ
จริง
มันก็ไม่มันดิมันไม่
เอาให้ฮาสุดเลย
real เออก็ดีเหมือนกันนะอ้าวนี่พี่ใหญ่นี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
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 พี่ใหญ่นี่คือเพื่อนร่วมโลกกับพี่ก้าวนะฮะ
ร่วมโลกใช่ใช่ใช่
นี่เพื่อนร่วมโลกอย่างแท้จริง
โลกเดียวกันนะฮะ
โลกเดียวกันนะฮะ
ครับ แต่ตอนนี้ดีขึ้นนะ ไปกระตุ้นไฟฟ้า
พี่ก้าวก็ดีขึ้นไปยก weight
อ๋อ
ไปสร้างกล้ามเนื้อหลัง
สุดยอด
ครับนะฮะคนในวงการนี้นะฮะหลังเหลือง
ก็ถนอมถนอมร่างกายไว้นิดนึงครับ
ครับที่ไม่ต้องกินเหล้าก็ได้นะ
นะ
เออบอกเขาว่าไม่ต้องใส่แอลกอฮอล์ก็ได้นี่มีลิ้นจี่ด้วยเขาบอกว่าปัดเหมือน Tinder อะพี่
อะไรยังไม่เคยเล่น
มันเอ้ย
รู้แต่ปัดซ้ายกับปัดขวาไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าเป็นพี่สิทธิ์ลองก่อนได้ไหม
อ้าวนั่นมันพี่วีพงษ์นี่
ขอบูสกาย
วีพงษ์
ว่าผมจะเอาสีนี้เดี๋ยวผมจะเอาสีเขียว
สีนี้มันเท่
สีนี้มันเท่ใช่ไหม
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เราเจอ
ภาพร่ำรวย
ไม่ต่อไม่โอ้โหเล่น
เท่เท่
เล่นวายเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่เลนส์14 มิล
อ๋อ
อันนี้อร่อยนะอันนี้อร่อย
เพราะว่า เขาเปิด crop อยู่
มันเปิด Dynamic Active มันก็เลยต้องเปิด Dynamic Active
แล้วเป็นตัวนี้
เออมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่ work นะมันเท่ากับ 16 มิลเลยไง 16 มิลเปิด Active
อ๋อเหรอ
เออมันก็จะได้ความแบบความนิ่ง
อันนี้ไดพอเป็น dynamic 14 เป็นแค่ 16 เองเหรอ crop น้อยอยู่นะ
ไม่เพราะว่า 16 เนี่ยพี่วัดจากตอนที่เปิด Active ด้วย
อ๋อ
ไม่กล้องตัวนี้ต้องเปิด Active อยู่แล้วไง 16 นะ
หินไม่ได้ใส่รู้ว่าแม่มาหินเรียบร้อยเลยวันเนี้ย
ไม่เอามาให้แม่ตรวจ
แต่แอบชอบมองจอนะเวลาพี่กลับมา
ทุกคนครับเรามาปิด vlog กันนะครับ ปิดพร้อมเขยหมิวแล้วก็ใครวะเนี่ย แบงค์จาก Zoom Camera นะครับ เอาทำไมอ่ะเขาไม่เชิญซูมอ่ะ
ใช่เขาไม่ได้
อ๋อเขาไม่เชิญซูม
งานนอกเดี๋ยวเขาก็รู้หมด
อ๋อโอเคโอเคพี่นาราไม่รู้ ดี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 โอเค ตามนะครับ เจอใหม่ vlog หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
ให้ใหม่ให้ใหม่ไม่ได้มันปิดกินแล้ว
โอเค บ๊ายบาย